เตรียมพบกับงานมหกรรมคนรักสุขภาพ Health Care Fair สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้ยังให้ทุกท่านได้ร่วม Smile Shop Share ไปด้วยกัน มาร่วม Smile ไปกับกิจกรรม Health Talk เสวนาให้ความรู้ด้านสุขภาพ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน เปิดตัวด้วย ซี อี โอ Talk ร่วมฉลองก้าวสู่ปีที่ สี่สิบสอง ไปด้วยกัน กับนายแพทย์พนัสจันทรกมล พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ ดีเจพี่อ้อยนภาพรไตรวิทย์วารีกุล และกัปตันกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์ และต่อด้วยเสวนาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ในหัวข้อ เคล็ดลับย้อนเวลาสู่ผิววัยเยาว์ โดยแพทย์หญิงวงศยาเวียนศิลป์ วันที่ สิบ พฤศจิกายน ส่องกล้องป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ โดยนายแพทย์พิรนาถโชติวิทยาธารากร วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน โรคยอดฮิต ออฟฟิศซินโดรม โดยนายแพทย์กลยุทธ์ตันนิติสุภวงศ์ และแพทย์หญิงออนจีราวงศ์ดนตรี วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน รู้ทันโรคหลอดเลือดสมอง โดยนายแพทย์ธนกรสืบพันวงศ์ และปิดท้ายด้วยวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พิชิตเบาหวานด้วยการผ่าตัด โดยนายแพทย์จักริดอุ้ยนิรันดรกุล อีกทั้งท่านยังสามารถมาร่วมเลือกช็อปกับแพ็กเกจสุขภาพและความงามในราคาสบายกระเป๋าที่สุดแห่งปี ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นซื้อคู่ถูกกว่า กับโปรแกรมตรวจสุขภาพขั้นพื้นฐาน สิบหก รายการ หรือจะเป็นโปรโมชั่นเฉพาะความงาม เมื่อซื้อ gift voucher มูลค่า สองแสน บาท รับเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาท รวมมูลค่าถึง สามแสน บาท และแพ็กเกจอีกมากมายให้คุณได้เลือกช็อปภายในงาน นอกจากนี้คุณยังได้แชร์ความห่วงใยให้คุณและคนที่คุณรัก ด้วยการตรวจวัดความดัน ตรวจน้ำตาลปลายนิ้ว ตรวจวิเคราะห์สภาพผิวหน้า และยังได้ส่งต่อความห่วงใยให้มีรอยยิ้มไปด้วยกัน กับบางปะกอกบอกรัก ปันรักสู่ชุมชน อีกทั้งบิ๊กเซอร์ไพรส์อีกมากมายภายในงาน ที่พร้อมให้ทุกท่านได้ร่วมลุ้นไปด้วยกัน แล้วพบกันได้ที่งานมหกรรมคนรักสุขภาพ Health Care Fair สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานกิจกรรม โอ พี ดี ชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลบางปะกอก เก้า อินเตอร์เนชั่นแนล